ไอ้นั่นตะโอ
สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวสมศรีพาเลาะพามาจับปลาในบ่อ สวนทุเรียนที่สาวสมศรีอยู่เลยจ้ะ เอาปลาช่อนปลาสลิด ปลานิลมาปล่อยในบ่อน้ำแห้ง แล้วเอาแหมาหว่านเบิ่ง สิได้บ่จ้ะ ทีมงานสาวสมศรี เป็นตาสิหมานบ่พี่น้อง มาหว่านแหกินสงกรานต์จักหน่อยนี่แหม เอ้า เจ้าตั้ม เอาเบิ่ง มีแต่อีหยัง หว่านเอาปลา บ่ให้หว่านเอาหิน เดี๋ยวเจ้าตั้มกำลังไปงมเบิ่ง งมเบิ่ง น้ำแห้งหลายแล้วบัดนี้ สานี่เลิกจักเม็ด โก้ ฮะ สานี่เลิกจักเม็ด 5 เม็ดเบิ่งแน่จ้ะ อู้ มุดลงไปแล้วจ้ะ ตั้มมุดลงไปแล้ว มาลุ้นกันเบิ่งว่าสิหมานบ่ อิหยังล่ะโยนมา <laughs> ข้างล่างมันมีแต่หินเนาะ ปลานิลปล่อยหลายหลายเด้นี่ ปลาช่อนกินปลานิล นั่นน่ะ ไผ่อีหยังนั่น
แต่ว่าไม่รู้มันอยู่ที่ของมันนะ
น้ำมันช่วยมันเลยเห็นเรา เดี๋ยวมาไฟนี่มันก็ไปไฟนี่
แม่นหยังนั่น ใบไม้มาแต่ทางไหน คือจั่งบ่มีต้นไม้
คือไม่มีต้นไม้
คันสมมุติหว่านแหเบิ่งปลาสลิดก็หลายหลายเด้นี่ ปลาช่อนก็เอามาปล่อยเป็นคุเป็นถัง คือบ่เหลือ
ใบอะไรอะ ใบ
ใบอิหยังพัด บ่มีต้นไม้ ใบหยังพัดมา น้าโอว่าเดินไม่ได้เลย มันเป็นหินนะน้าโอนะ หินก้นบ่อ ระวังนะ มันจะตำเท้าเอา อ้าว หมานบ่บาดนี้ น้าโอ เสี่ยโอ
น้ำกิน
โอ้ยกว่าจะขึ้นได้เป็น มืดซะก่อน
เว้าพื้นปลาดุกก็มีได้นี่ ปลาดุกก็หลาย
ผมจะอ่างเองอีก
ปลาไปทางใดเบิด
เป็นแอ่ง
น้ำมาลุ้นเบิ่งสิหม่อมปีบ่น้อนี่น้ำนี่ บ่ได้แม่นว่าสิได้ขุดอีกบ่อหนึ่งบ่ สระนี่
ตั้งเดี๋ยวเลื่อนไอ้หัวกะโหลกนี่กับทั้งยางไว้พ่อตรงนั้นในเด้อ วันนี้พ่อ
ลุ้นเบิ่งเสี่ยโอ คือบ่หมานบ่ สงกรานต์นี่หมานบ่พี่น้องเอาเบิ่งน้ำแห้งจนว่าล่ะ ปั๊บ วีด้านนู้นเจ้าต่ำ
ก็แถวนั้น ที่ว่าลงมาดำกับพี่รอบแรกน้ำอยู่คนนู้น
เออกินเลยกินเลย
เบิ่ง
แต่คือนู่น
เบิ่งความสูงของไม้แต่ก่อนน้ำท่วมไม้นั่นเด้เบิ่งน้ำลดคัก ปีนี้แล้ง
ไม่ไอ้ทอดแหก่อนแล้วค่อยเอาไป
ปีนี้แห้งแล้งขนาดเลยจ้ะ
ทอดแหก่อนแล้วค่อยย้ายไปตรงนั้นพอมันดูดขึ้นมามันดูดลูกหลังขึ้นมา
มันมาอุดบ่ มันดูดลูกรังขึ้นมาอุดท่อพญานาค ท่อน้ำดูดขึ้นมาใส่ทุเรียน ต้องให้กะโหลกมัน ห้อยๆวะจักหน่อย
สามฟังเลยตัวนี้ โกรธ
ตรงนั้นเป็นโคลนนะ
เป็นทางบ้องไหม ตรงนี้จะเป็นไฟยกข้างล่างก็เป็น ไอ้ลูกเลย
อ๋อ
เป็นหินเป็นโคลน
ข้างหน้าจะเป็นโคลน พอล้มลงไปเป็นหิน
นั่น เนี่ย
มื้อนี้เอามือสมังมาป๊าดพี่น้อง ข้อยสิให้เจ้าเบิ่งอีหยังเด้อพุ่นน่ะ แม่นอีหยังพุ่นน่ะนอนอยู่ฝั่งพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะเจ้าเห็นคือข่อยบ่พุ่นน่ะ นอนลุ้นระวังไหลลงไปเด้อสาวพลอยเอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องมาลุ้นเขาหว่านแหเบิ่งจะแม่นนอนดีคักยะ ป๊าดโถปะโตสาวพลอย คักแท้ว่ะ
น่าจะมุกปีอยู่นะแต่ว่ายังขนาดนี้
มาลุ้นคนหว่านแหจนหลับ <laughs> สาวพลอย
เดี๋ยวตั้งอยู่
ปลานิลบ่แม่นน้อยๆ มันไปทางใดเบิดคือว่าปลา ช่อนปลาข่อกินเบิดบ่ ตอนเอามาหว่านนั่นปลาข่อมีแต่ตัวส่ำแขนแล้ว น่าสิว่า ปลาช่อนกินเบิดเนาะ กะซั้นก็ต้องได้ปลานิลมั่งแหละ
มุมนู้นมีก้อนหินไหม
บ่มีแววเลยบ่
อ๋อ
เอ้าน้ำเทียมนั่นแล้ว
ยืนได้แต่ตรงนี้หน่อยนอกนั้นลึกเลย
เหรอ โอ้ตรงกลางมันเป็นไอ้นั่นบ่หินโคก
ไม่ลง
หินก้อน
ไม่โคขุดไม่ลง
โอ้ย กูว่าแมคโครขุดบ่ลง คอก เจ้าโคล่าเฝ้าเครื่อง อยู่ในคอกพุ่นโอ้โบกหกริมบ่อนี่นี่จ้ะ น้ำบ่อไว้รดทุเรียน ปล่อยปลาไว้ ว่าสงกรานต์เบิ่งแหน่บ่เคยได้จับได้วาน ปล่อยปลาไว้ได้2 ปีแล้ว กู้แล้วซื้อปลานิลมาปล่อย เป็นพันโตแต่ว่าช่วงที่ปล่อยนั่นปลาช่อนมีแต่โตสำแขน ปลาช่อนนั่นจับไปรอบนึงแล้ว สงสัยสิปลาช่อนกินเบิดกับบ่จักรอบนี้หวังสิมาเอาปลานิล อย่างกินใส่สงกรานต์เนี่ยก็คือสิหมานบ่น้อพี่น้องมาลุ้นเบิ่ง
ตอนพ่อเอาอาหารเมื่อวาน ปลานิลขึ้นกินมุบบับมุบบับ
บ่แม่นมันปักขี้โคลนลงเบิดหรอบ่ บ่แม่นมันอยู่ใต้ขี้โคลนน่ะหรือ
ไม่พบ
เสียโอนี่มือฉมังเด้อพี่น้อง
วันแหแตก
คันมีป้านี่วานบาทใดบาทนั่น ได้จักโตย่างสาวพ่อย
ปาล์มวิ่งใส่แข้งนี่
ฮะ ได้บ่
ไอ
ได้ป้าหยัง
ไปถูกรอยเย็บเก่ารอยแผลเก่า
ได้สี่โตล่ะ
ขา
ได้สี่โต
สลายปาล์มวิ่งใส่ชนหน้าแข้ง
ป้าหยัง โอ้ได้ปลาช่อนสี่โตแล้วพี่น้อง คุณน่ะสาวพ่อย
หมอปะหมอ
ลึกท่วมหัวเสียวแล้ว
น่าจะอยู่ที่ลึกตรงนั้น
จะบ่แม่นสิได้ย้ายอันนี้ไปพุ่นหรอบ่
ล่ามก็น่ามาเอฟตรงนี้เลยแต่ว่า
อืมสงสัยอยู่ในหลุมลึกนั่นแหละ
เป็นเทิบเข้าไปนะ
หม่องนั้นมันเป็นเพิกเพราะว่าแมคโครมันขุดบ่ได้ ตรงกลางที่จะต่ำยื่นนั่น หินก้อนใหญ่เป็นหินด้านหินดาด บ่ลักษณะคือว่า หม่องนี้เป็นโคก ข้างๆนั่นจะลึก ลึกท่วมหัวเสียโอเลยพุ่นน่ะ
น้ำมันแห้ง มันน้ำเทปลาเลยเห็นเดียวเราเดินมาไกลนี่มันก็ไปไกลนี่ โอ้ยยุ่งนี่มันอยู่หลังนี่ เราเวียนแค่
คือเห็นช่วงเอาปลามาปล่อยนะโอ้ย ปลานิลแตกสวดสาดสวดสาดอยู่ เอาอาหารมา ให้กิน ด้านนั้นเป็น โรงงานจ้ะยังก็น้ำลึกบ่นี่ เอาคือไปฟังพุ่น คือหวานแหอยู่นี่คือไปพุ่นคือไปลงหวายน้ำเบิง
ติดหินแล้วสาวสมศรีเอ้ย
ไปกดแหให้ตาโอก
ติดหินบ่
หินหมดพอติดปลา
ข้างล่างเป็นหิน ยืนมือ น้ำลึก
ยาว2 เมตร 2 เมตร 2 เมตรเรื่อย
น่าจะมุมปี
ๆก็ต้องสู้เรื่อย
ลูกปี้อยู่ดอกเนาะโก้เนาะ
น้ำเรื่อยๆ
น่าจะมุมปีอยู่ปีนี้
นาสิหม่อมปี้อยู่ดอกโก้วะ นักใจแต่น้ำ หนาแรงอยู่นี่ เป็นหยังดอกเดี๋ยวก็โศกช่วยเดี๋ยวก็ฝนมา บางนึงล่มตึงๆแล้ว
แหมานแหมานแหมาน
ไล่ตัวขี้ดื้อมาไล่ตัวขี้ดื้อมาเขาวางสั่น
ถ้ามีคนซื้อก็เอาเลยเอาอันที่ว่าผมมัดถุงไว้ ไม่ไว้ เอามุมนั้นอีกที เอาอ่ะ ฮะ มีไหม
อ่ะแต่จังหวะยังเสีย จวดแล้วจวดแล้ว ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ไหมจักบาทเสีย ฝีมือวานแหนเขาล่ำเขาลือเขาหนักหนา วานบาทได้กับมานบาทน่ะ เสียโอ
นั่นปลาปลาจะเป็นไม่จ้ะ ลากขึ้นเลย
มันมากินแกนล่อนแล้วป้า
น่าว่ามันเคยอยู่ที่ลึกๆของมันตรงนี้ หาไม่เห็น พอทำท่าจะดึงแหมันดึงมืออยู่ เหรอ พอไปงมหาหาไม่เห็น
ขึ้นมุมนี้แล้ว เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วตัว
น้ำเริ่มขุ่นแล้วดิ
น่าจะขึ้นแล้ว
คนหรือปลาไก่สิขึ้นนั่นน่ะ
คนเนี่ย ทอดมาตำมาตำมาตำไม่ตำเลย
เหียแตกจวดจนมากับบ่ตั้มมาติ เหียนั่นจวดดีว่าสัน
ได้ไหม
หยัง
มันไม่ขึ้นนะ มันไม่บ่นอ่ะไม่ว่น
มันบ่วอนบ่ นี่นี่นี่เดี๋ยวบ่อนมุมนี่นี่ มุมข่อยยืนอยู่นี่
ไม่รู้อยู่ไหน
ปื้ยคนถือป่าข่อย เหมือนคนถือป่าข่อยเนี่ยนี่พี่น้อง ใส่สาวพ่อย เปิดให้เบิ่งเนี่ย โอ้ย สงกรานต์นี่ วิ
ไปแอบอยู่ไหนวะตัวใหญ่
อยู่ใส่เบิดป่านี่
น้ำ
แหสะอาดดีวะ
สะอาดมากเลย
แหสะอาดโดวะ เข้ากันล้างแหพร้อมเลย
พวกมัน พวกมันมีการนี่เอาแค่เก่ากันเลย
เงียบปิ๊บ ภาษาอีสานก็เอิ้นว่าเงียบปั้นบักหอยไข่
หอยเชอรี่
วานบาดใดก็เงียบปิ๊บ
ดีก็ได้
สามโมงมาครับ
เอาวะ
นี่เลยนอกจากการหาอยู่หากินในน้ำ เราจะขาดประมาณบ่ได้ เพราะว่าของอยู่ในน้ำเนาะพี่น้องบ่แม่นของอยู่ในตลาด ขาดประมาณบ่ได้ว่าสิหมานหรือบ่หมานสิได้หรือบ่ได้ คันอยู่ในตลาดยังไปซี้ได้ว่าเอาตัวใหญ่ๆ เอาตัวนั้นเอาตัวนี้แต่ว่านี่เฮามาหาอยู่หากิน ต้องเสี่ยงดวงต้องวัดดวงกันจ้ะ ว่าเรื่องปลานั่นมีอยู่ แต่บริเวณบ่อนี่กว้างและน้ำฝั่งพุ่นก็ลึก ด้านนี้ก็ลึก บ่ลึกแต่หม้องนั้นมันเป็นโขดหิน ตอนปล่อยไว้ บ่ได้ว่าปล่อยน้อยเด้เนี่ยปล่อยเป็นพันนู่นล่ะปลานิลน่ะ น้ำแห้งปานนี้ล่ะเป็นตาสิหลงเหลือเนี่ยสงสัยปลาช่อนกินเบิดก็บ่จักว่าปลาช่อนนี่ ตอนไปจับปลาไปสูบน่ะสูบปลาอยู่สวนพูนอยู่บ่อพูนนะ ได้ลูกปลาช่อนมา ช่วงระยะเป็นเวลา2 ปีแล้วจ้ะที่ปล่อยปลาช่อนมานี่ หรือว่าปลาช่อนกินปลานิลก็บ่จัก ว่าสิหว่านเอาขึ้น สิเอาลงเอาปลาบึกเอาปลานิลลงจัก เอาลงใหม่ ปลานิลเป็นพันๆโต มีแต่ปลาหมอกับปลา ช่อนเอ้ยช่อนอยู่หน่อยหนึ่ง เหลือเชื่อค่ะ ตอนนี้กำลังตั้งสมาธิว่าสิเอามุมใดกัน หว่านมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนี่ ก็ยังบ่มีวี่แวว เสี่ยโอก็บ่ทันได้หมานอยู่จักบาทอยู่ ปกติเสี่ยโอนี่หว่านแหนี่แตกจวด คันมีปลานี่บ่เคยพลาดเด้อจ้ะ นี่เด้ขึ้นอยู่บ่องนี่นี่แหม มาแม่เสี่ย มันมาอยู่ใกล้ๆสาวสมศรีนี่แหม จับตาดูให้ดีนะครับ พี่น้องเสียโอวาง จวดอีกแล้วครับผม
บอกแล้วอย่าคุยเยอะ
นั่นเลย ติดอีกแล้ว มัดเสื้อแหมัดบ่
ยอม โอ้ยะ
จักว่าใบใหม่มาแต่ทางใดคือจังบ่เห็นมีใบใหม่ คือบ่เห็นมีต้นใหม่
จวดจวดแล้ว
ช่วงอันนั้นละมั้งช่วงฉีดยาขาเครือนี่ เครือใหม่มัน ลมพัดปลิวลงมาในบ่อ
ไม่พัด
เอ้า ฟังผุนกระจวดคือกันพี่น้อง
ขึ้นบ่
ขึ้น
ขึ้นปากน้อยๆหรอก
<laughs> ขึ้นปากหน่อยๆ <laughs>
ขึ้นมาแล้วตีน้ำ
อ้าวนี่คือกองเชียร์เด้อครับผม
พาตะโอไปเอาไอ้ตรงที่ปลาดุกเยอะ
อยู่
ๆตะโอ
ไปอยู่บ่เสีย
เนี่ยพาตะโอเนี่ยไป
ขึ้นนิคม
ไอ้พวกนี้เป็นงมหอยขนาดไปงมมือเปล่านะยังได้ปลาดุกตัวเท่านี้มา
แต่ว่านั่นแหละโอ้มือปลูนเม็ด
แต่ว่าเจ้าตั้มมันกลัวปลาดุกอุ้ย ลงอุ้ยเลย
วานบาทไหนวาน
ถาม
สามตัว
ถามไอ้พลอยดูอ่ะ ทีละ 3-4 ตัวปลาดุกอุ้ย
แม่ก็ไป
อยู่ในร่องเล็กๆนี่ร่องแคบๆนี่ ต้องให้น้าโอนี่แต่ไม่กลัว
มันไม่ผิว ไม่กลัวใช่ไหม
มา มาจะตายมั้ง
กินแล้วว่าว่านทีเดียวมันได้สองสามตัวสองสามตัวนะ
ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่
เอาเป็นจังไดเสียคือเงียบแท้หมานป้าหยังป้าตองบ่
ก็มียัง
บ่มีหยังอีกแล้ว
ตอนที่ว่าน้ำมันใสๆอ่ะวิ่ง
วิ่งเป็นฝูงเลย
วิ่งเป็นฝูง
เป็นนิคมมั้ย
อืม
ๆนี่ผม
เพื่อนไหนนั่นเนี่ย
ไม่
เพื่อนไหน
ไม่
เพื่อน
ไอ้เคลื่อนนี่คุมมันนะ
เพื่อนเยอะ
เออไม่
ทางภาคใต้บ่มีบ่
สองคนกับตะโอนี่เอาไอ้นั่นไปล้อมเลย
เหมือนกับบ่ขายบัตรเนาะจ้ะ พี่สาวสมศรีติดตามส่องใหญ่ๆเพิ่นถ่ายคลิป เกี่ยวกับการถอดแหวานป่า บัตรละ 2,000 หรือว่าบัตรละ500แบบนั้นบ่มีเด้อจ้ะทางภาคใต้ บ่มีบัตรจับป่า คันมีแบบนั้นก็คงสิดีอยู่เนาะจ้ะส่วนมากแล้ว
น่าวะ
เพิ่นจะเลี้ยงไว้เฉพาะตามพอได้กิน
ว่าถอย
นะวะช่วยนั่นแหละ
เพราะว่าอยู่นี่ตลาดหลายเนาะจ้ะ เศรษฐกิจดีเพิ่นก็เลยอาศัยว่าซื้อกินเอา ง่ายบ่คือทาง
หลายบาทแล้ว
ภาคอีสานทางอันนั้นเฮาเนาะจ้ะมีการจับบัตรบัตรละ
หลายบาทแล้ว ตีเนี่ยหลายบาท
500บัตรละพันบัตรละ5,000ก็มีเนาะจ้ะบางคลิปก็ อุ้ยปลาบึกมีแต่ตัวใหญ่ๆทางภาคใต้คันมีแบบนั้นก็คงสิดี
มันเป็นที่สวนใครอะตั้ม
แต่ก็หาบ่ได้จ้ะบ่มีบัตรแบบนั้นจ้ะ
หลงน้ำ
ส่วนมากสิพากันหากินแต่กันตามธรรมชาติเด้อจ้ะ
หลงน้ำเลย
แต่เพิ่งเอาหัวขึ้น
เช่นบ่อสาวสมศรีได้เอาปลาที่สูบจากบ่อนู่นเป็นปลาช่อน
ก็นั่นแหละหัวขึ้นไปกันแล้วเดี๋ยวว่าได้ปลาดุกมาวันนั้น
เอามาปล่อย
แทงมือกระตำกระตำ
ไว้เป็น คู่ถัง
แทงมือมือ
แล้วก็ปลาหมอเป็นคู่ถังแล้วก็ปล่อยปลานิลอีกเป็นพันตัว แต่น่าเหลือเชื่อว่าปลานิลเป็นหยังจังบ่มี
น้ำแห้งหมดเลย
ถอย
น้ำแห้งหมดเลย
ถ้าน้ำแห้งมันก็
เหลือเชื่อจ้ะขนาดน้ำลดลงหลายแล้ว
ลงไป
ยอม
เหลือเชื่อมากเลย
ยอม
บาท
แสดงว่าปลาช่อนกินปลานิล
ก็คงวันนะวะเนียนนะ
เออแต่ดิ้นเลยครับ
สาวสมศรีได้ทดลองแล้วเด้อจ้ะอย่าหาทำเด้อจ้ะ
ไม่กล้าทำตีตา
คันบ่ได้สิปล่อยปลานิลนั่น
มาไหว
อย่าให้มีปลาอื่นปน
บาท
เหงียนบาด
เช่นบ่อสาวสมศรีเป็นต้น
บาดแห
ช่วงนั้น
ไม่แหบาดแห
ปลาช่อนตัวส่ำแขนแล้วเอาลูกปลานิลโก้แล้วซื้อลูกปลานิลมาปล่อยเป็นพันตัวแต่บ่เห็น ได้กินอยู่บ่ถึง10โตพี่น้องเชื่อบ่จ้ะ แต่ตัวหนึ่งก็ใส่เป็นโลเลยที่เหลือนะ น่าสิมีลูกคอกลูกหยังมันก็บ่เห็นเนาะจ้ะ เป็นจังไดเสียยอมแล้วบ่
ยอมแล้ว
ยอมละคนหนึ่ง
นี่ก็ยอมเหมือนกันเลยเนี่ย
นั่นก็ยอมแล้วจ้ะ
บ่มีปลาน้อย
นี่แหละจ้ะป้าเล็กป้าหน่อยป้าหยังก็บ่เห็นเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะประสบการณ์ตรงจากสาวสมศรีเด้อจ้ะการคิดสิเลี้ยงปลานิลอย่าปล่อยปลาอื่นลงก่อนเด้อจ้า คลิปนี้สาวสมศรีพาเลาะจบคลิปซ้ำนี้กันเด้อจ้า ฝากพี่ฝากน้องติดตามสาวสมศรีให้แน่เด้อจ้า ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจงมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยเที่ยวให้สนุกสงกรานต์นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า
เนียนเถอะ
มันเลยนะ
สาวพ่อย บ๊ายบาย จ้าบ๊ายบายจ้า